Yeah, work away ค่ะหมา
Oh, shit. It's not in the right place. It's not straight.
อืม อืม
A butter knife is my favorite screwdriver.
อืม โอเค Good.
Now, let me hold it. Oh, that's better.
Did you get it? Oh, that is Oh, oh, wow. ได้แล้วได้แล้ว
Jeez.
<laughs> Perfect. Have the bin. เดี๋ยวถ้าเบ็ดลูกนี่เขากำลังทำโต๊ะคอมพิวเตอร์ พี่นี้กำลังนั่งทำโต๊ะคอมพิวเตอร์นี้นะคะ เพิ่งซื้อมาเมื่อคืนนี้ ดึกเมื่อคืนทำผิดนะคะ วันนี้ช่างใหญ่เขามาทำให้
That's better.
นี่กำลังจัดการอยู่นะคะ เพราะว่าพี่นี้กำลังเตรียมตัวทำไอ้อ่าอ่าหน้ากากกำลังจัดสถานที่ก่อนพี่นี้จะได้ทำงานที่บ้านนะคะทำหน้ากากอะไรอย่างนี้นะคะ
Hammer, hammer,
What you want?
hammer.
Hammer.
It's on your side.
Hammer. Maybe on here. Don't don't bang too much, okay?
Thank you. I don't, I'm not banging the table.
A little bit. Okay.
This has to go down a little bit more.
Oh. Okay. Is it have? How about this part?
What? You have to put it in the hole.
Yeah, I know.
Yeah.
Touch me. Okay, that's good. It look good to me.
Problem I have is this. The problem I have is this side.
Hmm?
Everything else is okay. It's just this side.
Try again.
It's because this is not straight when you put it in.
Really?
That's why.
Make it straight. Yeah. Put the hammer. Little bit, look.
No, it's still not straight.
Put your hand away.
Oh, okay. Okay, look at that. Look at that. Oh, I'm happy.
Is that supposed to be like that?
Supposed to be in maybe. I don't know. Just just look at the picture. Look. Okay. Mother, see? Perfect. โอ้นี่โต๊ะคอมพิวเตอร์พี่นี้ค่ะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวพี่นี้ก็จะเปลี่ยนจากโต๊ะนี้นะคะ เป็นโต๊ะสีขาวนะคะ แล้วก็เราก็จะทำอ่าที่มันรกๆนี้นะคะ เป็นที่เย็บผ้าพี่นี้นะคะ เพราะพี่นี้จะทำทำงานที่บ้านนะคะจะจะทำให้หน้ากากนะคะ แล้วก็จะเอาไว้จักเข้ามาข้างในนี่ค่ะ เราต้องทำพื้นที่ให้มันเรียบร้อย นี่ค่ะโต๊ะนี้ก็จะอ่าไปคอมพิวเตอร์ไว้ข้างบนน่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้ทำงานกันที่บ้านนะคะ
Pay someone money.
นี่ลูกสาวทำโต๊ะให้นะคะ เขาซื้อเมื่อคืนซื้อโต๊ะมา แล้วก็เราก็มาประกอบกันตอนเช้านี่ทำตั้งแต่เมื่อคืนแต่ทำผิดเมื่อคืนก็เลยมาแก้ใหม่จะเอาไว้ตรงนี้
Did your order even go through? I don't know if it or did you just start it halfway through? Hamburger. Oh, don't film me, Mom. I don't feel good. Oh, that's your come now, no. Get hamburger. I feel like shit. <laughs> You'll be fine. Oh, God. Just want to go in my bed and be warm.
โอเคเรียบร้อยค่ะ นี่นะคะที่ทำงานพี่ดีนะคะ อันนี้สายไฟยังไม่ได้เก็บเรียบร้อยแล้วค่ะฮ่านี่ค่ะหลังจากที่แบ่งอ่าห้องรับแขกกันกับลูกนะคะ พี่นี้ทำที่ทำงานกำลังจะตัดไอ้ผ้าเช็ดผ้าหน้ากากผ้านะคะกำลังทำหน้ากากผ้าแจกแจกอยู่นะคะ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนนะคะ ต่อไปนี้พี่นี้ก็จะโพสต์เกี่ยวกับการทำงานของพี่นี้นะคะว่าอ่าพี่นี้มาอยู่ได้ทุกวันนี้อ่าจนถึงทุกวันนี้นะพี่นี้ผ่านอะไรมามั่งนะคะ ก็จะทำคลิปอ่าเกี่ยวกับวิธีการทำหน้ากากผ้าด้วยนะคะนะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปต่อไปสวัสดีค่ะ